สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับได้เวลาสำหรับรายการเพื่อคนไทยเพื่อประชาชนนะครับวันนี้วันพุธที่ เก้า พฤษภาคมนะครับวันนี้เป็นวันพืชมงคลครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะ
นะคุณเมมิกา ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าวันพืชมงคลเนี่ยเป็นวันที่กำหนดให้มีพระราชพิธีพืชมงคลนะคะจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งก็เป็นพิธีที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดขึ้นนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรนะคะ และยังเป็นการเริ่มเพาะปลูกพืชไร่นะคะ อันเป็นธัญญาหารซึ่งเป็นหลักในการดำรงชีวิตของชาวไทยด้วยนะคะ
อืมครับใช่แล้ว
และในปีนี้ค่ะคุณเอกวรัญยูค่ะพระโค
นะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยแหละครับ
อ่า อ่าช่วงเช้านะคะ พระโคนะคะ พระโคแรกนาประจำปีนี้ก็คือพระโคฟ้าและพระโคใสค่ะ
นะฮะ
และ อาหารเจ็ดสิ่งที่นำมาให้พระโคได้เลือกกินนะคะ ก็จะมีข้าวข้าวเปลือกข้าวโพดน้ำหญ้าถั่วงาและเหล้านะคะ และผลจากการเสี่ยงทายในปีนี้นะคะ คุณเอกวรัญยูคะพญาแรกนาเสี่ยงทายหยิบผ้าได้ผ้าหกคืบค่ะ ก็พยากรณ์ว่าน้ำจะน้อยนะคะ
ครับ
นาในที่ลุ่มจะได้ผลบริบูรณ์ดีค่ะ แต่นาในที่ดอนจะเสียหายบ้างนะคะ ได้ผลไม่เต็มที่ พระโคกินหญ้าน้ำท่าบริบูรณ์สมควรค่ะธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ
นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าแม่นเลยทีเดียวนะครับปีนี้น้ำจะน้อยก็รู้สึกก็จะเริ่มแล้งกันมาแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
นะฮะเขาบอกว่าบรรยากาศในพิธีนี้นะครับเขาบอกว่าก็คึกคักเลยทีเดียวประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับที่สำคัญนะครับเมื่อพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยประชาชนนะครับต่างวิ่งลงไปในท้องสนามหลวงนะครับเพื่อไปเก็บเมล็ดข้าวนะครับเขาบอกว่าเมล็ดข้าวนี้เป็นสิริมงคลนะครับนอกจากนั้นแล้วเมื่อนำไปเพาะปลูกเนี่ยก็จะได้ผลที่ดีมีคุณภาพเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับพิธีพืชมงคลนะครับเขาบอกว่าเป็นพิธีที่เก่าแก่นะครับเป็นพิธีโบราณที่สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยพระราชพิธีคือพระราชพิธีพืชมงคลและก็พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับซึ่งก็กระทำพระราชพิธีเหล่านี้นะครับที่บริเวณท้องสนามหลวงนั่นเองนะครับโดยทางสำนักพระราชวังเนี่ยจะเป็นผู้ประกาศวันพืชมงคลว่าให้เป็นวันใดวันหนึ่งในเดือนพฤษภาคมก็แล้วแต่ในแต่ละปีนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ตกลงมาอยู่ที่วันที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
เก้า พฤษภาคมนั่นเองนะครับวันนี้ก็เพื่อเป็นการรำลึกนะครับถึงความสำคัญของเกษตรกรในประเทศของเรานะครับที่มีความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
และนอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของรายการเราไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันก่อนนะคะซึ่งวันนี้นะคะภารกิจของนายกรัฐมนตรี
อืมครับ อ่าดีดีครับครับ
เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการประชาชนและเกษตรกรค่ะ ต่างเดินทางเข้าร่วมพระราชพิธีจำนวนมากนะคะ เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธี มงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
ครับนะฮะนั่นก็จะเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่านายกรัฐมนตรีนั้นก็มีกำหนดการเยือนต่างประเทศนะครับซึ่งก็ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคมจะเดินทางไปเยือนประเทศบาห์เรนอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากนั้นวันที่
ค่ะ
สิบห้าถึงสิบหก ก็จะเดินทางไปเยือนประเทศกาตาร์นั่นเองนะครับก็กำหนดรายละเอียดเนี่ยมีมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเอาล่ะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่วันนี้นะครับว่าเราจะมีการพูดถึงนโยบายอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมจัดโครงการถูกทั้งแผ่นดินหวังช่วยประชาชนทั่วประเทศให้ได้ซื้อของมีคุณภาพราคาถูกเริ่มสัปดาห์หน้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเดินหน้าโครงการพักหนี้ดีระดมพนักงานลงพื้นที่แจ้งเงื่อนไขพร้อมรับขึ้นทะเบียนร่วมโครงการเตรียมมาตรการรองรับรายได้ที่ลดลง แม่ทัพภาคสี่สั่งทุกหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ภาคใต้กำหนดแผนรปภ.ครูเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด นายขจรศักดิ์สิงโตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดการประชุมเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินภาคหนึ่งครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดขึ้นณห้องประชุมบัวแก้วชั้นสองศาลากลางจังหวัดปทุมธานี ข้าราชการตำรวจในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมคณะแม่บ้านร่วมต้อนรับมอบดอกไม้ให้กำลังใจร้อยตำรวจตรีเชี่ยวชาญเจริญสิริเยี่ยงวีรบุรุษหลังได้รับบาดเจ็บจากการสกัดจับคนร้ายปล้นร้านทองที่กรุงเทพ ชาวนาสุรินทร์ไถหว่านข้าวถือฤกษ์ดีวันพืชมงคลเชื่อผลผลิตข้าวสมบูรณ์และขายได้ราคาดี
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทางด้านของราคาสินค้าเลยแล้วกันนะครับคุณเปรมิกาฮะเพราะว่าราคาสินค้าเนี่ยเราก็มีการพูดถึงในเรื่องนี้กันมาหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็พอจะทราบกันดีว่าราคาสินค้าบางตัวมีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขณะที่บางตัวนะก็หลายๆตัวนะครับราคานั้นก็เริ่มลดลงนะครับรวมไปถึงต่ำลงอยู่แล้วด้วยก็มีนะครับซึ่งในเรื่องนี้แหละครับนายบุญทรงเตรียภิรมย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยถึงมาตรการบรรเทาค่าครองชีพประชาชนในขณะนี้นะครับว่าได้สั่งการให้กรมการค้าภายในเนี่ยทำหนังสือถึงผู้ประกอบการสินค้านะครับเพื่อขอความร่วมมือตรึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นเวลา
ราคาต่ำลง
สี่ เดือนนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเพื่อบรรเทาค่าครองชีพของประชาชนแต่จะหามือร่วมกับกระทรวงพลังงานกระทรวงอุตสาหกรรมและก็กระทรวงแรงงานนะครับเพื่อพิจารณามาตรการช่วยเหลือในภาพรวมต่อไปด้วยพร้อมกันนี้นะครับจะมีการจัดงานธงฟ้าลดค่าครองชีพโดยจะนำสินค้าที่จำเป็นต่อค่าครองชีพไปจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มทันทีนะครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมนี้ในกรุงเทพ สิบ เขตและจะจัดให้ครบทุกเขตภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ สำหรับการแก้ปัญหาอาหารปรุงสำเร็จราคาแพงนั้นนะครับจะมีการร่วมมือกับหน่วยงานราชการต่างๆจัดหาสถานที่นะครับเพื่อนำสินค้าอาหารปรุงสำเร็จราคาไม่เกินเมนูละสามสิบบาทไปจำหน่ายเช่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะเป็นพื้นที่ใต้ทางด่วนนะครับเพราะว่าประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงได้โดยง่ายส่วนในพื้นที่ต่างจังหวัดนั้นอาจจะมีการใช้ศาลากลางจังหวัดหรือที่ว่าการอำเภอโดยจะกำหนดจะดำเนินการต่อเนื่องเป็นเวลาสองเดือนนะครับแล้วก็จะเริ่มดำเนินการโดยได้ทันที
ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ร่วมมือกับศูนย์อาหารในห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่นะคะตลาดสดย่านชุมชนและย่านธุรกิจสิบแห่งด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นอาคารซันทาวเวอร์นะคะอาคารเอ็มพายอาคาร อาคารวรรณสอนอาคารอื้อจือเหลียงนะคะอาคารสยามสินธรทาวเวอร์อาคารอินเตอร์เซนต์อาคารสาสาทรซิตี้ค่ะอาคารยูไนเต็ดอาคาร เอส ซี บี Park นะคะและอาคารจัสปินค่ะจัดจำหน่ายอาหารราคาถูกเมนูละไม่เกินสามสิบบาทนะคะโดยกรมการค้าภายในจะเข้าไปช่วยเหลือด้านต้นทุนวัตถุดิบซึ่งก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาเพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้นค่ะทั้งนี้นะคะนายบุญทรงยังยืนยันว่ามาตรการต่างๆที่ออกมานี้นะคะจะช่วยบรรเทาค่าครองชีพของประชาชนได้ในระดับหนึ่งค่ะและจะเริ่มเห็นราคาสินค้าลดลงได้อย่างต่อเนื่องนะคะหากยังพบเห็นพฤติกรรมการค้าที่ไม่เป็นธรรมมีการขึ้นราคาเอาเปรียบประชาชนกระทรวงพาณิชย์จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีค่ะและจะลงโทษหนักกับผู้ประกอบการเหล่านั้นด้วยนะคะส่วนทางด้านของนางวัชวัชรีวิมุกตายนอธิบดีกรมการค้าภายในก็เชื่อนะคะว่าการขอความร่วมมือผู้ประกอบการในการตรึงราคาสินค้าจะได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการอย่างแน่นอนค่ะเพราะก่อนหน้านี้นะคะผู้ประกอบการเคยบอกว่าตอนนี้ของขายไม่ดีประชาชนไม่มีกำลังซื้อถ้าลดราคาลงได้ก็เชื่อว่าคนคนจะหันกลับมาซื้อเพิ่มขึ้นและจะทำให้ยอดขายกระเตื้องขึ้นได้ค่ะส่วนอาหารปรุงสำเร็จนั้นนะคะขณะนี้กรมอยู่ระหว่างการเสนอให้นายบุญทรงเห็นชอบให้อาหารปรุงสำเร็จเป็นสินค้าควบคุมเพื่อให้สามารถใช้มาตรการทางกฎหมายดูแลได้นั่นเองค่ะ
นะครับอ่านะฮะนั่นก็เป็นทางด้านของมาตรการต่างๆที่ออกมานะครับเอาละฮะช่วงนี้นะครับเดี๋ยว
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่าทางด้านของนายบุญทรงตริยาภิรมย์เนี่ยนะครับได้มีการไปเดินทางนะครับไปยังประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วก็มีการนะฮะร่วมนะครับอาเซียนโรดโชว์นะครับที่เมืองเซนที่ก็บอกว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับที่ทางด้านของรัฐมนตรีเนี่ยจะเข้าไปเพื่อเป็นการกระจายสินค้าของเรานะครับทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นนะครับเอาละครับช่วงนี้นะครับเราก็จะไปพูดคุยกับทางด้านของรัฐมนตรีนะครับบุญทรงตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กันนะครับในเรื่องของราคาสินค้าต่างๆว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมท่านครับตอนนี้นะครับมาตรการขายสินค้าราคาถูกนะครับก็นะฮะเริ่มมีออกมาแล้วตอนนี้อยากจะทราบว่ามาตรการนี้นะครับมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างแล้วก็มีมาตรการอะไรบ้างครับ
ก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะจัดในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
สิบสิบแห่งนะสิบจุดด้วยกัน แล้วก็
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ครับฮัลโหล
ค่ะค่ะ
ครับผมครับ
ครับและหลังจากนี้ก็จะดำเนินการให้ทั่วเขตทุกเขตในกทมห้าสิบเขตนะฮะภายในเดือนพฤษภาคม
ครับ
เอ่อแล้วก็นอกจากเรื่องของสินค้าราคาถูกแล้วจะมีเรื่องของอาหารราคาถูก
ครับ
นะฮะควบคู่กันไปด้วยนะครับ แล้วมาตรการนี้จะทำต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องมาตรการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้หาซื้ออาหารสำเร็จรูปเนี่ยในราคาที่ย่อมเยาได้เนี่ยเราจะดำเนินการต่อเนื่องเป็นเวลาสองเดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีการ ขอความร่วมมือจากศูนย์อาหาร ตาม สถานที่ต่างๆนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นสถานที่ราชการหรือว่าในสถานที่เอกชนซึ่งมีศูนย์อาหารอยู่เนี่ยก็ขณะนี้จะเริ่มต้นประมาณสิบ สิบแห่งนะครับศูนย์อาหารสิบแห่งที่เขาจะเข้าร่วมในโครงการกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับในการจำหน่ายราคา
ครับ
ตามราคาแนะนำของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยใน ราคาที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนะครับ
ครับ ทีนี้ในส่วนของ
แล้วเราก็ขยายไปเรื่อยๆครับครับ
ครับ ครับ ทีนี้ในส่วนของต่างจังหวัดล่ะครับท่านครับ
ต่างจังหวัดเช่นกันครับเราจะขอความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยโดยจะใช้สถานที่ราชการนะฮะยกตัวอย่างเช่นศาลากลางหรือว่าที่ว่าการอำเภอซึ่งมีความพร้อม